อ๋อเดี๋
กติกา
ยวผมขอทดลองคุณออฟมาเข้าในนี้ครับ8
อ๋อได้
คนเข้าได้ไหมฮะ
อ๋อโอเคครับเนี่ยต้องยืนครับต้องยืนครับผมว่าต้องยืนครับมันจะมีพื้นที่
เดี๋ยวนี้
เออยืนโอเคครับโอเคครับมาดู
ว่าง เอา
นี่
ครับ
เลี้ยงแถวเลี้ยงแถวหน่อยครับเลี้ยงแถวหน่อยหน้ากระดาน
เอาชิด
เฮ้ย
สี่น่าจะได้
ในเลยพี่ชิดใน
มาชิด
ชิดในหน่อย
ได้เลยชิดได้
เสียวตูดว่ะเสียวหลังว่ะ
อย่าเพิ่งซนนะจะลองดูมันได้เปล่า
เอ้ย
อย่าเพิ่งซนนะ
อย่าบอกว่าเพิ่งโซนเงิน
เก็บอาวุธครับเก็บอาวุธอย่าถือไว้ครับเดี๋ยวพลาด
เอาแล้ว 1 2 3 4 5
ไม่ได้
เข้าได้ไหมชิด
มาอีกครับผม
ไม่ได้ไม่ได้
ในเดี๋ยวคุณต้นชิดในดิชิดซ้ายมาชิดซ้ายมา
ชิดในครับชิดในชิดใน
ขยับดีๆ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 
ชิดใน เข้าหมดไหม
ชิดซ้ายครับชิดซ้าย
ขยับดีๆขยับดีๆ ขยับดีๆขยับดีๆ
เข้ามา
โอ้โหพี่
อีกสองคุณซีอย่าเพิ่งซน
เอาชิดมาเลย ม
เฮ้ยได้คุณ
นะคุณซี
าเข้า
อย่า
ต้นแล้วอ่ะ
มาให้หมด
เพิ่งซนนะเข้าให้ได้ก่อน
เข้ามาให้หมด
คุณซีซนแน่เลยส่งมาแล้ว
คุณซีเข้ามา
คุณแฮก
เฮ้ยนี่ได้แล้ว
ไอ้คุณซีเขาเก็บ
เข้ามา
เฮ้ยเข้
ระเบิดขอหนึ่ง
เข้ามา
าได้แล้วเข้า
เข้า
เฮ้ยเข้าได้หมด
เอาเฮ้ยเข้ามาคุณเบียร์เข้าไปคุณเบียร์
แล้ว
เฮ้ยอย่านั่งดิ
เอา คุณเบียร์เข้ามา
คนเดียวเข้าไม่ได้เฮ้ยเหลืออีก
อย่านั่ง
คุณเบียร์
คนนึง
อย่านั่ง
เข้าดิ
คุณ
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
นี่ได้แล้ว
เอ
ได้แล้ว
อ เข้าได้เว้ย 8
เอาละครับ
เฮ้ยเราลองนั่งดู
คน
เฮ้ย
เราลองนั่งดูเราลอง
นั่ง
อย่า
นั่งดู
ได้ป่ะครับนั่งได้ป่ะ
ปา นั่งได้แต่มันโดนซ้อนกัน
ทำอย่างกับกระด้งปู
เฮ้ยนั่งได้นั่งได้นั่งได้เฮ้ยนี่ได้เว้ยเฮ้ย
เออแม่งเหมือนแบบขนแรงงานต่างด้าวแบบผิดกฎหมายอ่ะ
มาเลย
อ้าวหมดกติกา
เฮ้ยนี่แปด
เอาแล้วเดี๋ยวต้องมีคนสนแน่ไปก่อน
แล้ว
คนได้ด้วย
ยิงครับ
ว่าแล้วเห็นไหม
นั่นไง
โอ้โห
โอ้ย
ตาย
ตาย
ใครสัมผัสใหม่แห่งการนอนใครวะเนี่ยขอถ่ายรูปหน่อยคุณต้นถอยคุณต้นถอยคุณต้นเอ้า
โอ้โห ต้นยิงไม่แข็งแน่เลย
สัมผัสใหม่แห่งการนอนเลย
ยิง